โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลมาจากการใช้ข้อทำงานมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวดมากเวลาใช้งาน กดเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบ มีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหว เหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
ข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสารสามตัวมากเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลูคินหก และอินเทอร์ลูคินสิบเจ็ด นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเรา สูตรสีชมพูนี่นะครับ ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสารสามตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
Operation BIM สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล มิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ วิจัยและพัฒนาจากสารสกัดมังคุด งาดำ ถั่วเหลือง ฝรั่ง และบัวบก ด้วยวิทยาการภูมิคุ้มกันล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง วันนี้คุณบิมแล้วหรือยัง